เอาเงินไปที่ไหน 你很毒啊！就是按的时候你在 <laughs> 亲我的脸，然后让我变肥。
没有啊，
我们ไปที่ไหนวันนี้今天去哪里？
麦当劳。
<laughs> แล้วก็看这边กวนนะ โอ้ ไป那个一点ไป ตอนนี้ยังมี ดอกอะไรอ่ะช่วง是不是原来还是这样？ <laughs> 原来是这样，还是变颜色？
嗯，应该就是这样。
<laughs> 本来还是这样吗？
嗯
真的吗？
嗯，
现在几度？
零下8度。
零下8度啊，-8องศานะคะ อยู่ปักกิ่งตอนนี้
嗯
อันนี้ก็กวนไปแล้ว นี่ไม่มีคนเลย
嗯，
ก็ให้เพื่อนๆดูไม่มีคนเลย
早上7点哪里有人呢？没有了。
是不是太快了？
啊，现在有了。
หนาวมาก-8องศานะ ตอนนี้อยู่ที่ปักกิ่ง 冷不冷啊？
冷啊，赶紧走啊！
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้ออะไรนะ แมคโดนัลล์นะคะ เวลาตอนนี้ประมาณ7 โมงปักกิ่ง7 โมงไหม กวน ไม่ต้องกวนก็ได้7 โมง เวลาไทยก็6 โมง เวลาไทย6 โมงนะคะ เห็นไหมอะ ไม่มีคน 这样的吗？ <laughs> 你不要很近我呀，你离我远一点。啊。สั่งไว้แล้วใช่ไหม ถึงแล้วนะคะ 还没开吗？进来。
嗯，
我们是第一个
对，
客户。
嗯，然后那个
35003是吗？您那个
001的，
啊，001的是吗？
这不是我们吗？
不是，把那个叫什么那个酱，那个紫色的那个酱，给我2盒，谢谢。
稍等，这个酱吗？
哎，对对对对对。
对这个吗？还有奶，这个它配奶。
糖一个糖一个奶，然后小龙虾都给您放这里了。
谢谢。ไปไหมล่ะ ได้แล้วนะ ลูกค้าคนแรก อันนี้เขาให้ทำอะไรบ้าง
点餐用的。
อันนี้เราสั่งในโทรศัพท์แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะมา อยู่นี่เราก็สามารถสั่งในนี้ได้ ก็จะเลือกไปอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะให้เรา แล้วก็ค่อยสแกนจ่ายเงินนะคะ ผ่าน Alipay หรือว่า WeChat มาจินมา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับแล้วหนาว ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ ตอนเช้าแบบไม่มีคนเลยอยู่ที่ปักกิ่ง ตอนนี้ต้องรีบกลับห้องแล้วนะคะ หนาวมาก ควันออกปากแล้ว